โอเคครับทุกคนก็ เอ่อนี่ผ่านมาประมาณสองอาทิตย์ได้แล้ว แล้วก็จริงๆเราไม่ได้คิดอยากจะทำคลิปแบบนี้เลย แล้วก็ผมก็ผมก็เสียใจมาก อยากจะผ่านผ่าน
ไม่อยากพูดถึง
ความรู้สึกแบบนี้ไปให้ได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งนี่ผ่านมาสองอาทิตย์ผมก็ผมก็ดีขึ้นดีขึ้นมาก แต่มันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าก็ก็มีคนยังถามอยู่ แล้วก็ยัง ยังยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับหมาของผมนะครับ คราวนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีอ่ะถ้าแชร์ออกไปก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆเหมือนกันที่เขาเอ่อรักสัตว์รักครอบครัว
อืม จะได้ไม่แบบว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นๆ มันก็คือไม่ได้มีใครแบบใครตั้งใจหรือว่า
ไม่มี
ไม่ได้เป็นความผิดใครเลย มันก็คืออุบัติเหตุอย่างหนึ่งอะแหละ
ก็คือเอ่อสมคิดไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับ